มีคนกล่าวว่า พระไตรปิฎกเชื่อถือได้ แต่ข้อความจากอรรถกถาเชื่อถือไม่ได้ เพราะไม่ใช่พระพุทธพจน์ ที่ถูกควรเป็นอย่างไร
ที่ถูกก็คือเชื่อถือได้ทั้งพระไตรปิฎกทั้งอรรถกถา เพราะอรรถกถานั้นเป็นคำอธิบายเนื้อความจากพระไตรปิฎก แม้ไม่ใช่พระพุทธดำรัสแต่เป็นคำอธิบายพระพุทธดำรัสที่พระพุทธเจ้าพระองค์ทรงแสดงพระธรรมวินัยไว้ดีแล้ว ถ้าเชื่อถือพระไตรปิฎกว่าเป็นพระพุทธวจนะ ก็ต้องเชื่อถืออรรถกถาซึ่งเป็นคำอธิบายพระพุทธพจน์ด้วย เพราะพระพุทธพจน์ก็ดี อรรถกถาก็ดี เป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงในธรรมที่ควรรู้ควรเห็น เป็นไปเพื่อละคลายอวิชชาคือความไม่รู้สภาพธรรมตามความเป็นจริง เป็นไปเพื่อละโลภะโทสะโมหะ เป็นไปเพื่อดับการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ไม่เป็นไปเพื่อการสะสมกองกิเลส ไม่เป็นไปเพื่อประกอบด้วยทุกข์ ไม่เป็นไปเพื่อความกำหนัดย้อมใจ ไม่เป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ ไม่เป็นไปเพื่อความไม่สันโดษ ไม่เป็นไปเพื่อการคลุกคลีด้วยหมู่ ไม่เป็นไปเพื่อความเกลียดคร้าน ไม่เป็นไปเพื่อการเลี้ยงยาก คือไม่เป็นไปเพื่อลาภสักการะ ไม่เป็นไปเพื่อ การเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ถ้าสอดคล้องกันอย่างนี้ก็เป็นความสอดคล้องของพระไตรปิฎกและอรรถกถา แต่ถ้าอ้างพระไตรปิฎกแต่ว่าเป็นไปเพื่อความอยากใหญ่ เป็นไปเพื่อลาภสักการะ เป็นไปเพื่อกิเลส เป็นไปเพื่อการเกิดแก่เจ็บตายในวัฏฏะ ก็ไม่ใช่พระพุทธพจน์อยู่ดี อันที่จริงแล้วในเบื้องต้นในสมัยพุทธกาลนั้นไม่ได้แยกเป็นพระไตรปิฎก แต่เรียกว่าพระธรรมวินัย และไม่ได้จารึกลงในใบลาน ไม่มีคัมภีร์พระไตรปิฎก มีในเมื่อหลังพุทธปรินิพพานได้ สี่ร้อยห้าสิบ ปี เมื่อพระพุทธัตตะและพระมหาติสสะพร้อมกับภิกษุจำนวน หนึ่งพัน รูป ได้เห็นเหตุแห่งการแตกแยกของพระพุทธศาสนา และความเสื่อมถอยแห่งปัญญาของกุลบุตรผู้เกิดมาในภายหลัง ว่าจะไม่สามารถดำรงพระธรรมวินัยไว้ได้ คือไม่สามารถทรงจำพระธรรมวินัยตามที่พระสังฆเถระทั้งปวง ผู้ซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่มีความสามารถทรงจำพระพุทธวจนะ คือพระธรรมวินัยไว้ได้อย่างครบถ้วน จึงร่วมกันทำสังคายนาในครั้งที่ห้า ที่อาโลกะเลนสถาน ประเทศศรีลังกา โดยมีพระเจ้าวัตคามณีอภัยทรงอุปถัมภ์ โดยใช้ระยะเวลาในการทำสังคายนา หนึ่งปีด้วยกันจึงสำเร็จ โดยแยกออกเป็นพระวินัยพระสูตรและพระอภิธรรม สำหรับพระวินัยปิฎกนั้นมี สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ พระสุตตันตปิฎก สองหมื่นหนึ่งพัน พระธรรมขันธ์ และพระอภิธรรมปิฎก สี่หมื่นสองพัน พระธรรมขันธ์ รวมเป็น แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ แยกเป็นพระไตรปิฎกอย่างชัดเจน และได้จารึกลงในใบลานเป็นภาษาสิงหล จากนั้นได้ทำคำอธิบายพระไตรปิฎก เพื่อให้เกิดความเข้าใจเนื้อความในพระไตรปิฎกนั้น คือทำให้ง่ายขึ้น ทำให้แจ่มแจ้งขึ้น สามารถที่จะตรวจสอบเทียบเคียงได้ ก็เป็นความกรุณาของพระมหาเถระในครั้งนั้น ที่มีความประสงค์ที่จะรักษาพระธรรมวินัยให้ถูกต้องตรงตามความเป็นจริง แม้กุลบุตรผู้เกิดในภายหลังก็สามารถที่จะตรวจสอบเทียบเคียงได้ว่าถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เป็นประโยชน์ในการที่จะศึกษาตรวจสอบ เพื่อให้เกิดความถูกต้องตรงตามความเป็นจริง เพื่อให้เกิดความเข้าใจยิ่งยิ่งขึ้น แต่ถ้าจะไม่เชื่อถืออรรถกถา จะเชื่อถือตนเองอธิบายเอง ถ้าถูกต้องตรงตามความเป็นจริงตามพระธรรมวินัยก็ดีไป ถ้าไม่ถูกต้องตรงตามความเป็นจริงไม่ตรงตามพระธรรมวินัย แต่ตรงตามกิเลสของตนเพื่อลาภและสักการะนั้นก็ถือว่าเป็นการทำลายพระพุทธศาสนาเช่นเดียวกัน ถ้าพระไตรปิฎกเชื่อถือได้ อรรถกถาก็เชื่อถือได้เช่นเดียวกัน เพราะพระเถระที่จารึกพระไตรปิฎกในครั้งนั้นก็เป็นชุดเดียวกัน ซึ่งเป็นพระเถระผู้ร่วมทำสังคายนาในครั้งนั้นเช่นเดียวกัน ส่วนคำอธิบายอรรถกถาในชั้นหลังๆนั้นเรียกว่าฎีกา และอาจารย์ที่อธิบายในยุคหลังๆจากฎีกานั้นเรียกว่าอนุฎีกา หรือเกจิอาจารย์ หรืออาจารย์คนใดคนหนึ่ง อันนี้ก็เป็นมติก็คือความเห็นของแต่ละคนแต่ละท่าน จะผิดจะถูกก็ขึ้นอยู่กับความเข้าใจของแต่ละคน แต่ที่สำคัญที่สุดก็คือตรงตามพุทธประสงค์หรือไม่ คือตรงตามพระธรรมวินัยหรือไม่ อะไรล่ะเป็นเครื่องตัดสินเป็นเครื่องที่ชี้ขาดว่าถูกต้องตรงตามความเป็นจริง ตรงตามพระธรรมวินัย ก็คือพระธรรมวินัยนั้นเป็นไปเพื่อความรู้ยิ่งเห็นจริงหรือไม่ มีเหตุผลที่สามารถตรองเห็นตามหรือไม่ เป็นไปเพื่อทำให้หลุดพ้นจากทุกข์ตามสมควรแก่ความเข้าใจที่เกิดขึ้นหรือไม่ เป็นไปตามโลภะโทสะโมหะหรือไม่ หรือเป็นไปเพื่อความหลุดพ้นจากโลภะโทสะโมหะ เป็นไปเพื่อการหลุดพ้นจากการเกิดแก่เจ็บตายหรือไม่ หรือเป็นไปเพื่อการเกิดแก่เจ็บตาย อันนี้เป็นสิ่งที่จะพิจารณาตัดสินได้